พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ พระนคร พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ พระนคร เป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติแห่งแรกของประเทศไทย ตั้งอยู่ในเขตพระนคร กรุงเทพมหานคร บริเวณพระราชวังบวรสถานมงคล หรือส่วนหนึ่งของที่ประทับวังหน้า ซึ่งก็คือพื้นที่พระราชวังของสมเด็จพระบวรราชเจ้า ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งเป็นต้นมา มีอาณาเขตตั้งแต่บริเวณ มหาวิทยาลัยศิลปากร วังท่าพระ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มณฑลพิธีท้องสนามหลวง ตอนตะวันตก อนุสาวรีย์ทหารอาสา และโรงละครแห่งชาติในปัจจุบัน ภายในพิพิธภัณฑ์ประกอบด้วยหมู่พระที่นั่งต่างๆ ได้แก่ พระที่นั่งศิวโมกขพิมาน พระที่นั่งพุทไธสวรรย์ พระที่นั่งอิศราวินิจฉัย หมู่พระวิมาน พระที่นั่งอิศเรศราชานุสรณ์ อาคารประพาสพิพิธภัณฑ์ และอาคารมหาสุรสิงหนาท เดิมพิพิธภัณฑ์ตั้งอยู่ในพระบรมมหาราชวัง ที่หอคองคอเดีย ศาลาสหทัยสมาคมในปัจจุบัน เรียกว่ามิวเซียม หรือพิพิธภัณฑสถานหอคองคอเดีย โดยมีพิธีเปิดเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด จนต่อมาเมื่อกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญ เสด็จทิวงคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงให้ยกเลิกตำแหน่งกรมพระราชวังบวรสถานมงคลลง เป็นเหตุให้พระราชวังบวรสถานมงคลว่าง พระองค์จึงโปรดให้ย้ายพิพิธภัณฑสถานมาจัดแสดง โดยใช้พื้นที่ของพระราชวังบวรบางส่วน จนถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ส่วนพระราชมณเฑียรของพระราชวังบวรทั้งหมดได้เปลี่ยนเป็นพิพิธภัณฑสถานสำหรับพระนครและหอสมุดพระวชิรญาณ เพื่อจัดตั้งเป็นพิพิธภัณฑสถานสำหรับพระนคร เมื่อ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ภายในพิพิธภัณฑ์มีการจัดแสดงเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทย ประวัติศาสตร์ศิลปะ และโบราณคดีในประเทศไทย งานประณีตศิลป์ และชาติพันธุ์วิทยา รวมไปถึงนิทรรศการชั่วคราวต่างๆ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีสถิติผู้เข้าชมมากที่สุดในประเทศไทย การจัดตั้งพิพิธภัณฑ์ในประเทศไทยนั้น เริ่มขึ้นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยพระองค์ทรงจัดตั้งพิพิธภัณฑ์ส่วนพระองค์ขึ้น ที่พระที่นั่งราชฤดี ซึ่งตั้งอยู่บริเวณด้านข้างของพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย ต่อมาเมื่อพระองค์ทรงสร้างพระอภินวนิเวศขึ้นภายในพระบรมมหาราชวัง จึงโปรดให้ย้ายโบราณวัตถุและของแปลกๆมาไว้ยังพระที่นั่งประพาสพิพิธภัณฑ์ ในหมู่พระอภินวนิเวศ ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ส่วนพระองค์ หรือ Royal Museum มิได้เปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าชม ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดตั้งพิพิธภัณฑสถานสำหรับพระนครขึ้น ที่หอคองคอเดีย ศาลาสหไทยสมาคมในปัจจุบัน เรียกว่ามิวเซียม หรือพิพิธภัณฑสถานหอคองคอเดีย โดยมีพิธีเปิดเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ซึ่งนับเป็นกำเนิดของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติแห่งแรกของประเทศไทย